พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ ณ วังสระปทุม ทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทาน ไปจุดบูชาพระรัตนตรัย และพุทธเจดียสถาน ตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ในโอกาสนี้ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเทียนพรรษา เพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษา ที่วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี และวัดธาตุ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสมโภชพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากร ณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก่อตั้งครบ 136 ปีในปีนี้ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้มารับบริการตรวจรักษา แพทย์พยาบาล นักศึกษาแพทย์ ตลอดจนบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล สำหรับพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากร เป็นพระพุทธรูปปางประธานพร หล่อด้วยโลหะผสมขนาดหน้าตัก 1 เมตร สูง 1.5 เมตร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามและเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ณ วัดระฆังโฆสิตาราม และได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่ห้องพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากร ใต้ฐานจุกชีบรรจุเหรียญพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรจำนวน 84,000 เหรียญ เปรียบเสมือน 84,000 พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎก โดยเหรียญเหล่านี้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเช่าบูชาเพื่อการกุศล มียอดเงินบริจาครวมกว่า 50 ล้านบาท ซึ่งจะนำไปใช้ในการปรับปรุงหอผู้ป่วยต่อไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสิรินธรอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านการแพทย์และการสาธารณสุข พ.ศ. 2567 จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ใหม่ในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขที่มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์ ระหว่างบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ในการวิจัยคิดค้นนวัตกรรมต่างๆร่วมกัน รวมทั้งหาแนวทางเพื่อความยั่งยืนทางด้านสุขภาพและสาธารณสุข มุ่งเน้นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรู้แบบสหสาขาและแบบข้ามศาสตร์ได้แก่ การทำงานผสมผสานกันระหว่างบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในสาขาต่างๆ หรือการนำศาสตร์ด้านอื่นที่เกี่ยวข้องเช่น ด้านการบริหารจัดการ ด้านวิศวกรรม ด้านกฎหมาย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านการศึกษา และด้านเศรษฐศาสตร์ การเงินและการลงทุน มาผสมผสานกับความรู้ทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ใช้ในการพัฒนาและแก้ปัญหาทางการแพทย์และสาธารณสุขต่อไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการพระก่อพระเกื้อล่าสุขสารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบซึ่งจัดแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพทรงรับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและทรงราชทรงบรมราชาภิเษกพระราชกรณียกิจทรงบำเพ็ญด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอาทิเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงวางพวงมาลาเนื่องในวันมหิดลเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารในโรงพยาบาลศิริราชเสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆในโรงพยาบาลศิริราชและทรงร่วมงานรับน้องข้ามฟากเป็นการส่วนพระองค์การจัดแสดงรถยนต์พระราชทานที่มีประวัติว่าสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงซื้อถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าสมเด็จพระราชมารดาเพื่อทรงใช้ในวังสระปทุมและย้อนรำลึกถึงพระเมตตาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงมีต่อนักศึกษาศิริราชทรงรับนักศึกษาขึ้นรถยนต์ที่ทรงขับมาทรงสอน เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานแก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอย่างต่อเนื่องโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินให้ศิริราชนำไปใช้พัฒนางานด้านการแพทย์ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการส่วนของเครื่องเร่งอนุภาคพร้อมระบบภาพนำวิถีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาแบบฉายแสงที่แม่นยำและตรงจุดมากขึ้นเกิดผลข้างเคียงต่ออวัยวะน้อยที่สุดและรถพยาบาลรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันที่เปรียบได้ดั่งโรงพยาบาลศิริราชเคลื่อนที่มีการจัดแสดงรถจำลองพร้อมอุปกรณ์ภายใน นิทรรศการนี้เปิดให้ประชาชนเข้าชมตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาศิริราช 100 ปี
วันนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย จัดโครงการเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 หนกลางขึ้น โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธี ซึ่งหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสนับสนุนให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีโอกาสศึกษาพุทธธรรมชั้นสูง เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเอง และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรม แล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนสำหรับกิจกรรมเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยได้จัดมาแล้ว 3 ครั้ง ประกอบด้วย ครั้งที่ 1 หนตะวันออก ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 2 หนเหนือที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ และครั้งที่ 3 หนใต้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีจังหวัดสงขลา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแด่พระสงฆ์ที่แสดงพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ในทุกครั้ง โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน แสดงความสนใจและเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก อันหนึ่งในช่วงเช้า นายเจรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีได้ร่วมกิจกรรมแสดงพระธรรมเทศนาธรรมาสเดี่ยวและการเทศนาธรรมสองธรรมาสโดยพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาที่มีมาตั้งแต่อดีตกาลที่หาชมได้ยากนอกจากนี้มีการออกโรงทานทั้งอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้เข้าร่วมงานและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคกลางจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จำนวน 3 ชุดโดยเทปวิดีทัศน์พิธีเทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 นี้จะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาและในช่องทางอื่นๆในโอกาสต่างๆด้วย